đéo ô, mà ngay này, sưu ngay, ô, haha, sẽ sưu như ngay ô, đéo, ơi, cái gì, cái what บ้านพังหมดแล้วเนี่ยอุย้ยสเต็เกสเต็เกสเต็กสเต็กสเต็กโอ้มันกันดโคตรแรงเลยโอ้พี่จะตุยครับหนึ่งโอ้ จะให้สู้ไงก่อนต้องคับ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 เราต้องหลบเวลามันงับโอ้ขึ้นเนื้อวัวดิไม่ได้ต้องไปต้องไปเอาสเต็กก่อนโอ้ยสเต็ก พี่ว่าไม่น่าอรอดไม่เหลืออะไรแล้วแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลพี่มีแอปเปิ้ลโอ้กินแล้วกินแล้วโอ้ย สเตกสกสกสครับบอสหรือว่ามันเป็นบอสแมพตัวอะไรไม่รู้พื้นที่เจ็ดสิบเอ็ดโคตรทรมาน